สวัสดีครับ ผมช่างเกียงนะครับ จากร้าน PK Ink Shop ซ่อมคอมพิวเตอร์บางบอนเอกชัยนะครับผม วันนี้จะมาสอนเช็คปรินเตอร์ Epson นะครับหมึกไม่ออกครับหมึกเป็นเส้นๆขาดๆ เป็นรุ่น L Series นะครับ Epson L Series ตัวนี้จะเป็น L360 นะครับ ทุก L Series ของ Epson คล้ายๆกันนะครับ สาเหตุของหมึกไหลออก ไม่ครบสีนะครับ เปิดฝาขึ้นนะครับ แล้วก็ขันน็อต ล็อกฝาครอบนะครับ แต่ว่าช่อง ข้างๆตรงนี้นะครับ ข้างๆหัวพิมพ์ตรงนี้มันจะมีกระเดื่องขาวๆตรงนี้ครับ เรากดกระเดื่องพลาสติกขาวๆเข้าไปข้างใน นิดนึงนะครับแล้ว เราก็เลื่อนหัวพิมพ์มาไว้อยู่ช่องนี้นะครับ เนี่ยครับ เลื่อนมาเสร็จปุ๊บก็ขันน็อตยึดฝาครอบออก หนึ่งตัวนะครับผม เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ เป็นลักษณะเป็นครีมตัวงอๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีอย่างนี้ก็ ใช้ลวดก็ได้ครับลวดแข็งๆหรือว่า ใส่ไฟทองแดงเส้นใหญ่ๆหน่อยแล้วก็งอๆอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ฝาครอบสีขาวออกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีสายพานบังคับสายยางหัวพิมพ์อยู่นะครับ กดเลื่อนสไลด์ มาด้านขวานิดนึงนะครับ เปิดออกแล้วก็ปลดล็อก สายยางหมึกนะครับที่ไหลเข้าหัวพิมพ์ออก เสร็จแล้วก็ใช้ตัวงอตัวนี้ครับ กดไปที่ด้านหน้าของตลับทุกสีเลยนะครับ เนี่ย ด้านหน้า ด้านในนะครับ กดเข้าหาตัวแล้วก็ ดึงตลับขึ้น กดเข้าหาแล้วก็ดึงตลับขึ้น เนี่ยครับเอาไว้ปลดล็อกตลับ เสร็จแล้วก็ ดึงตลับหมึกขึ้นมา เช็คนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หมึกไหลย้อน ที่หมึก เวลาปริ้นออกไม่ครบสีหรือว่าขาดขาดให้หายก็นี่แหละครับสาเหตุ หมึกไหลย้อน กับ2วาล์วอาจจะรั่วได้เพราะบางที ใช้ไปนานๆจุกวาล์วตรงนี้ครับแต่ละสี เกิดการรั่วนะครับ ถ้าเกิดรั่วแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนยกกล่องเลยนะครับผม ดึงจุกยางนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนกล่องตามสีนี้ใหม่ จะเปลี่ยนเฉพาะวาล์วไม่ได้นะครับมันเขาทำมาเป็นชุดๆเดียวกัน แยกไม่ได้ครับผม แต่ถ้าลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาสลิง ตามร้านขายยามีขายครับนี่ครับ4 อัน 4 สีนะครับ เวลาไล่ก็ กดปลายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดึง ดูดหมึกมาให้เต็มตลับนะครับ ประมาณ1สลิงครับผม ประมาณนี้ครับ ทำทุกสีแล้วครับเหมือนกันเลย นี่สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวหมึกก็จะวิ่งมาเต็มตรงนี้นะครับเต็มตลับ เพราะว่าตลับตรงนี้จะต้อง หมึกจะต้องมีคาอยู่เต็มตรงนี้เพราะว่าเพื่อที่จะส่งเข้าไปที่หัวพิมพ์ตรงนี้ทิ้งนะครับ นี่หมึกมันขาด เสียบเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาหมึกก็จะไหลนี่ครับไหลมาละ โอเค เต็มเลยนะครับ สีเหลือง ต่อไปก็สีแดงนะครับผม สีแดงมีอยู่ครึ่งเดียวนะครับ มีอยู่ครึ่งเดียวไม่เต็มตลับ กดปลายจุกไปให้ สุดนะครับแล้วก็ดูดหมึกขึ้นมานะครับ1สลิงให้มันเต็มครับผม ปล่อยออก สีสุดท้ายสีน้ำเงินนะครับ ดูดมาแล้วก็เอาให้เต็มสลิงเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เต็มทุกสี ดำน้ำเงิน แดง เหลือง ขอโทษที ดำเหลือง แดงน้ำเงิน นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอา ไปใส่ช่อง เดิมนะครับ ใส่ตามสีเลย ตามที่ถอดมานะครับ เรียงให้มัน อยู่ในเบ้าก่อนนะครับค่อยกดทีนี้ ตลับหมึกเข้าอยู่ในเบ้าหัวพิมพ์แล้วแล้วก็กดล็อกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเสร็จแล้ว เราก็ใส่ยาง หัวพิมพ์ตามร่องเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับผม ใส่พลาสติกบังคับ ใส่ยางหัวพิมพ์นะครับ กดแล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบ เสร็จปุ๊บก็ น็อตล็อกฝาครอบนะครับ หนึ่งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ ทำความสะอาดตัวเครื่องไปในตัวเลยนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเครื่อง ช่องกระดาษฝุ่นจะเยอะไปนิดนึงนะครับ ใช้นี่นะครับนี่ครับโบเออร์ที่ว่าใช้ล้างแอร์นะครับเป่า ทำความสะอาดฝุ่นในตัวเครื่องได้เลยนะครับ ตอน ทำความสะอาดเครื่อง มันจะมี ตรงช่องกระดาษนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ช่องกระดาษตรงนี้ เป่าอย่าแรงนะครับเป่าพอดีเดี๋ยวปลาย หัวเป่าไปจ่อเพราะว่าข้างในตรงนี้ ข้างในนี้จะมีสปริงเซนเซอร์นะครับเล็กๆถ้าเกิดสปริงหลุดหายแล้วเป็นเรื่องอะไรครับ เครื่องไม่ยอมทำงานนะครับระวังนิดนึง เป่าตรงนี้เป่าเบาๆ ไม่ต้องแรงนะครับ หลังจากต่อปรินเตอร์กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาสั่ง ล้างหัวสักครั้งนะครับก่อนจะสั่ง print test เพื่อให้ระบบหมึกไหลเข้าไปที่หัวพิมพ์ให้เต็มที่นะครับ สั่งล้างหัวแบบ ความละเอียดสูงสักครั้งนะครับผม เสร็จแล้วครับหลังจากเราสั่งล้าง หัวพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็มา print test ดูสักใบนะครับ โอเคนะครับ ออกครบแล้วครับผม ดำน้ำเงิน แดงเหลือง นี่ครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งอาการนะครับผมที่ว่า ปิดแล้วหมึกไม่ออกออกไม่ครบสีก็อาการประมาณนี้นะครับ สลับหมึก รั่วหรือว่าหมึกไหลย้อนก็แก้ไขโดยตามที่ ทำให้ดูในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ออกครบทุกสีแล้ว ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดแกนตรงนี้นะครับ หมึกมันหกใส่นะครับเดี๋ยวเรา ทำความสะอาดแล้วก็ใช้ได้ตามปกตินะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง คลิปนี้ที่สอนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ